สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้สิอ่อมหนู ได้หนูมาตัวหนึ่งครับ เนี่ยครับ หนู เป็นคั่วมาให้เรียบร้อยแล้ว สิอ่อมหนูครับมื้อนี้ ใส่ผัก หลายอย่างอยู่ครับ นี่หัวหอมครับ สิอ่อมใส่หัวหอม ใส่ ผักซี่ ผักซี่กับเหลืองล่ะ นะครับผักซี่ ผักซี่ก็จนเหลืองล่ะโอ้ โดนล่ะผักซี่ก็ได้ ผักซี่ตลาดครับ ใส่ใบผักกระเดา อ่อมหนูใส่ใบผักกระเดาครับ แต่มันออกขม น้ำล้ำจักหน่อย หนูยังไม่ได้สับเลยครับเดี๋ยว สับหนูกันนะครับเดี๋ยวฝักหนูก่อน เอาหอมเอาผักชีไปล้างก่อนยังไม่ได้ล้างจักอย่างอยู่ครับ ได้แล้วครับสับแล้วล่ะ ฟักแล้วแล้ว หนูหน่อยตัวหนึ่ง ความขมๆ เดี๋ยวตำเครื่องก่อนมาเนี่ย ตะไคร้ใส่หลายๆจักหน่อยครับ เพิ่มความหอม ใส่อีกก่อนจักหัวสองหัวครับ บ่หัว ใหญ่ดอกหัวน้อยๆพอ พริกครับ ชอบเผ็ดใส่เผ็ด รู้สึกจะเผ็ดอยู่จักหน่อยครับ ครับ เดี๋ยวตำบักพริกกันบาดเนี่ย พริกมันแข็งตำแหลกยากครับพริกอันนี้ เปลือกมันแข็ง ตำทำใดสักนึงบ่แหลก บุ่มซื่อๆ เผ็ดก็ก็บ่เผ็ดปานใดดอกว่า แต่กินได้นานนะเปลือกแข็ง บ่ตำแหลกคักปานใดดอกครับเอา พอดีหน่วยบักพริกมันแตก ลดความเผ็ดมันออก ได้แล้วครับ นะครับ ได้เติบ บ่เผ็ดปานใดดอกครับ สีแดงซื่อๆ แดงย้อนบักพริกแดง แต่มันหลายน้ำไอ้ ข่าตะไคร้นี่มันหลายน้ำตะไคร้ ใส่ตะไคร้หลายๆมันจะได้กลิ่นหอม ใบมะกรูดฉีกใส่ครับมันจังหอมใบมะกรูดนี่ ถ้าบ่ฉีกใส่มันบ่หอมครับฉีกใส่ กลิ่นหอมของใบมะกรูดถ้าเราฉีกมันจะออกกลิ่นหอมแห้งครับ ถ้าเราถิ่มใส่ซื่อเลยมันก็บ่หอมปานใด นี่ครับเพิ่มความขม อ่อม หนูต้องใส่ ใบผักกะเดาครับอันนี้มันบ่มียอดครับ ยอดอ่อนๆบ่มีก็เลยเอาใบแก่ๆมันใส่ ใส่สามใบลองเบิ่งถ้าบ่ขมยังใส่ไหม เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงบาดนี่ ใส่เกลือสักหน่อยกันนะ เกลือครับ ใส่หลายๆเลยไม่ใช่เค็ม ใส่น้ำปลา พอแล้วครับตอนนี้แล้วก็เติมน้ำ จักหน่อย คั่วให้มันแห้งจักหน่อยครับจัง เติมน้ำใหม่ทีหลัง ผักบ่ใส่หลายหรอกครับมื้อนี้ใส่ส่ำนี้ก็พอเนาะ ผักมีหอมบัว กับผักชี สี่ห้าต้น เร่งไฟจักหน่อยกันไฟอ่อนเลย นานสุกใส่ไฟแห้งๆจักหน่อย มื้อนี้กินอาหารป่าครับมื้อนี้ อ่อมหนู อ่อมหนูใส่ ผักบัว อยู่ทางอีสานก็เอิ้นผักบัวครับแถว กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์อุดรเอิ้นผักบัว แต่อยู่ทางอื่นจะเอิ้นคือกันบ่รู้จักหรอกครับ นะครับเอิ้นผักบัว อยู่แถวกาฬสินธุ์ แต่ที่ชื่อที่รู้จักกันทั่วไปก็คือ ต้นหอมนี่แหละ หลายหม่องหลายที่ก็ เอิ้นผักแต่ละที่ก็บ่คือกัน ใส่ผักกะเดาเพื่อความขม อ่อม ขมขม มันสิคือกันกับอ่อมบางเลยครับ หัวหอมเติมที่สุกครับถ้า ตอนนี้หนูก็ใกล้จะสุกแล้วใส่หัวหอมครับ ส่วนที่เป็นหัวใส่ไปก่อน ส่วนที่เป็นใบเป็น ก้านมันยังใส่ที่หลัง น้ำก็เริ่มแห้งพอดีแล้ว เติมแป้งนัวก่อน ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ก็บ่หลายปานใดหรอกครับก็อยู่ประมาณ จะเครื่องช้อนนี่แหละ ถ้าบ่ใส่ก็บ่แซ่บ น้ำแห้งแล้วครับเติมน้ำกัน พุ่นแล้วครับบาดนี้เอาน้ำใส่ รอน้ำแห้งจักหน่อย จึงใส่ผัก ฟ้าไว้กันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจึงใส่ผักที่หลัง รอให้น้ำเดือดดีก่อนรอบสองก่อน สุกแล้วครับบาดนี้ เต็มที่แล้ว ฟดลวงๆเลย ก็นะ ผักกระเดาก็เต็มเลย ขมคักบาดนี่ ใส่หอมบัวกับผักชีครับบาดนี่ เนี่ยครับ ออมใส่ ต้นหอม พอดีเลยครับ น้ำก็พอดีบ่หลายปานใด ใส่ผักเข้าไปแล้วก็พอดี นี่ครับสุดยอดละบาดนี้ อืมปิดไฟแล้วครับบาดนี้ ปิดฝาไว้ให้มัน อบความร้อนจักหน่อยครับ เออสุกคักระบาดเลย กินหอม ป้วนกินเลยบาดเนี่ย อ่อมหนูครับ สองปีแล้ว เพิ่งจะได้กินหนูครับ อันนี้หนู ญาติ ห่างๆอ้ายไส้เพิ่นฝากมาให้ครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับฝากหนูมาให้กิน นะครับ บายบายไปแซ่บๆน้ำกันครับ ปิดฟ้าไปก่อนครับส่วนนี้ มาครับบาดนี้ ขัวหนู ขัวหนูใช้ผักหอม แซ่บๆครับ ขัวหนู อันนี้แจ่ว แจ่วบอง แซ่บน้ำกันนะครับเด้อ ผักกระเดาก็ มีแต่ใบแก่ๆครับ อืม ขมลำเลย ขมลำขมใบกระเดาครับ บ่เผ็ดมันเลยตำเจียวเลยครับ นี่ครับกินข้าวเย็น เขาไม่ได้อุ่นหรอกข้าวเย็น อยู่ในเมืองแต่ว่ากินข้าวเย็นก็ปั่นกันครับนอนหน้า พริกยังเป็นหน่วยอยู่ ตำบ่แหลกครับ อาศัยความเผ็ดเอา ว่ามันสามปีสี่ปีแล้วครับ ได้กินหนูเนี่ย สามปีแล้ว บ่ได้เข้าบ้านเลยครับ เลยบ่ได้กินหนู โอ้ ได้กินหนูปีนี้ สุดยอดแล้วครับ จำเจียวใช่ไหมครับว่าผมคนมักเจียว เขาครับเจียวกับ จำเจียว พริกครับ แล้วว่าขมขมมาจากกับขมบ่บ่ขาดปานใด บ่ขมปานใดครับแล้วก็เดา ใบแก่ๆ ใบอ่อนหยันอ่อนขม ใบแก่มันขมเหมือนกัน กินข้าวอิ่มนอนหลับฝันดีครับผม ฝันดีแล้วครับเพื่อนเด้อ อืม คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ